โยสวัสดีครับผมก็มาเจอผมจานบอยอีกแล้วนะฮะแพทวันแม่นะผมมี buff print screen แล้วเรียบร้อยนะฮะ ก็วันนี้นะฮะผมเดี๋ยวเราต้องทำการ
몰물 교 환 을 하 자 는 건
빨 리 좀 봐 주 세
ข้ามครับข้าม
가?
요.
ข้าม
팔 아프다고요.
หนึ่งชุดยัน20ครับครั้งที่แล้วยัน25เราแหกรอบนี้เราเอายัน20เอาดิ ครั้งที่แล้วยัน25ครั้งนี้ยัน20ใส่คุมแล้วโอเค เอ้ย เอาเรื่องหนึ่ง step ใช้อันนี้ด้วย นี่ แบบนี้เลย กดเลย ปั๊ม
<laughs>
โอ้โห มา step เดียวแบบ
이제 어떡하 나?
เร่งรีบเลยนะ สงสัยมันจะเร่งรีบเกินไปว่ะทุกคน ไม่ติดว่ะ ทำไมมันยากกว่านี้อ่ะ เฮ้ย
몰 물 교 환을
빨 리 좀
โอ้
하 자는 건가?
봐주 세 요.
เรือท่อวะ
팔 아 프다 고요.
กูรู้แล้วแหละมันว่าไม่ติดอ่ะกูต้อง2ชุด แล้วชุดที่2ล่ะเอาไงจาน กูต้องแบบสับขาหลอกเหรอ สับขาหลอกยังไงวะเนี่ย โอ้11เนี่ยมันยากจริงๆเอ้า มันบ่มีหินแดงอ่ะดิ ที่โรถมีขายป่ะ มีขายก้อนละล้าน เอามา3ก้อนที่โรถ เสกคาถายังมาล้น ท่องคาถาไว้ให้ยังวะ เอาดีๆรถท่องคาถาไว้ให้ยัง เอามุมไหนมุมข้างเตาเลยไหม รถ เฮ้ยกูเลี้ยวท่อวะ ปิดหน้ามึงไว้นะ เออ เอาแขนไม่พอแล้วรอบนี้ไม่ต้องใส่มันบอก เอา เอ้ย เอา <laughs> ไม่ต้องแสดงแล้วนะ เอา กด โอ้โหกูสาตามนะ โอ้ย2ชุดไม่ได้แม่งเพื่อนขึ้น12กูสาตาม โอ้ตายแล้ว อะไรครับเนี่ย กูเหลือท่อ ท่อแท้วะ2ชุดไม่ผ่าน สงสัยมันบังคับให้กูกดยันโย ใช้ยัน25กดยันโยเหรอวะ แต่ว่ากัน ท่อวะ ชีวิต เอี่ยงวะแผด5เปอร์เนี่ย ชีวิตมันเศร้าอะ โอเคเดี๋ยวไว้ รอบหน้า